สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Hazbin Hotel มาตั้งแต่ตอน Pilot ยาวมาจนจบซีซั่นแรก เราปฏิเสธไม่ได้ว่า Alastor นั้นเป็นตัวละครที่ทำออกมาได้น่าสนใจมากๆ เขาเต็มไปด้วยความลับ ปริศนา และก็มีเสน่ห์ในเวลาเดียวกัน แล้วว่าแต่มีใครเคยสังเกตไหมว่า Alastor ได้หุบยิ้มสุดสยองของเขาบ้างหรือเปล่า คำตอบคือไม่มีเลยสักซีนเดียวครับ ขนาดซีนที่เจ้าตัวเข้าตาจนสุดๆ และเกือบจะถูกอดัมสังหาร ตัวเขาก็ยังไม่หุบยิ้มเลยแล้วรอยยิ้มสุดสยองนั้นคืออะไรกันแน่ เขายิ้มตลอดเวลาทำไม หรือมันแอบซ่อนนัยยะอะไรบางอย่างหรือเปล่า คลิปนี้เราจะไปเจาะลึก Poker Face ของ Alastor ปีศาจวิทยุกันครับ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ ภายในเรื่อง Hazbin Hotel เนี่ยมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่ Alastor ได้สอนชาลีเกี่ยวกับใบหน้าเปื้อนยิ้มของเขาได้อย่างมีนัยยะ เขาบอกว่าบางคนยิ้มเนี่ยไม่ใช่เพราะเขามีความสุขจริงๆหรอกนะครับ บางคนยิ้มเพื่อธุรกิจ บางคนยิ้มเพื่อหลอกล่อ หรือแม้แต่บางคนเช่นเขาก็ยิ้มเพื่อตีหน้าเดียว ไม่ให้ศัตรูจับทางได้ว่าเขารู้สึกยังไงนั่นก็เลยทำให้เราเกิดคำถามขึ้นมาว่าจริงๆแล้ว Alastor เนี่ยเคยยิ้มแบบจริงใจสักครั้งไหมตั้งแต่มาอยู่ในนรก และใครกันแน่ที่สอนให้เขาทำหน้า poker face ด้วยการยิ้มตลอดเวลาแบบนี้ เรียกว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจจริงๆครับ รอยสยายยิ้มสุดสยองของ Alastor เป็นตัวบ่งบอกพลังอำนาจในฐานะของ Overlord of Hell ได้ดีมากๆ ว่ากันว่า Alastor ไม่ได้ขึ้นมาเป็นใหญ่แบบ Overlord ตัวอื่นๆ เพื่อคุมอุตสาหกรรมสื่อทั่วนรกในเชิงธุรกิจนะครับ อย่าง Vox ก็จะคุมสื่อวิดีโอ เทคโนโลยีผูกขาดอำนาจด้วยสื่อสมัยใหม่ร่วมกับกลุ่ม Vs อย่างโรซี่เองก็คุมห้างใหญ่และมีตลาดผูกขาดเป็นบริการหาคู่ แต่ทาง Alastor เนี่ยดิเขาคุมสื่อวิทยุที่ตกยุค แต่ก็ยังได้รับความนิยมอย่างสูง เพียงเพื่อ broadcast เรื่องที่ตัวเองสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเล่นเพลงคลาสสิก ใช้เพื่อล้างแค้น Vox หรือแม้กระทั่งกระจายเสียงกรีดร้องของเหยื่อรายล่าสุดไปทั่วนรก สร้างบารมีให้กับตัวเองอีกด้วย ซึ่งการทำอะไรตามอำเภอใจเนี่ยแน่นอนเขาต้องถูกหมายหัวเป็นธรรมดาอยู่แล้ว โดยเฉพาะเจ้า Vox ที่เหม็นหน้ากันมานาน มันอยากจะเปลี่ยน Alastor ให้กลายเป็นคอนเซปต์สมัยใหม่ใจจะขาด ซึ่งก็น่าจะเป็นการเปลี่ยนจาก broadcast โบราณโบราณให้กลายมาเป็นรายการพอดแคสต์นั่นแหละ โดยตลอดเรื่องราวใน pilot เนี่ยเรารู้ว่าพวก Overlord เป็นผู้มีอำนาจที่มีความเย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีโหดร้าย และก็ไร้ความปราณี feel แบบปีศาจไร้หัวใจนะครับในตอนที่แว็กกี้เล่าเรื่องราวของ Overlord ให้กับแองเจิลฟังในตอน pilot แต่พอเราได้เข้ามาถึงซีรีส์หลักในช่วงกลางๆซีซั่นแรก เราจะรู้เลยว่าพวก Overlord แทบจะทุกคนเนี่ยโดยเฉพาะคามิล่ากับเซเชียลพวกเขาไม่ได้ไร้หัวใจซะทีเดียวนะครับ เซเทียลในฐานะ Overlord ที่เก่าแก่ที่สุด ก็ยังมีความเห็นอกเห็นใจคามิล่าที่เผลอลงมือสังหารเทวทูต เพราะเธอก็ต้องปกป้องลูกๆของตัวเองเหมือนกัน ตรงเนี้ยเบื้องหลังระหว่างสองคนนี้เป็นยังไงไม่รู้แหละ แต่เราจะเห็นเลยว่า Overlord ก็มีสภาพจิตใจที่ไม่ต่างจากปีศาจบาปทั่วไปเลย พวกเขายังมีความรู้สึกนึกคิด มีหัวจิตหัวใจ แน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่พวก Overlord นะครับแต่ลามไปจนถึงพวก Asmodeus หรือกระทั่งลูซิเฟอร์ที่ทั้งหมดอยู่ในระดับขั้นที่สูงกว่า Overlord of Hell อย่างพวก Seven Deadly Sin แต่ก็ยังคงทำตัวติงต๊องในบางครั้ง และพวกเขาก็ยังคงมีความรู้สึกเช่นกัน แม้ว่าจะไม่ใช่เป็นปีศาจบาปแต่เป็นปีศาจโดยกำเนิดก็ตาม ยกเว้นลูซิเฟอร์นะครับที่เป็นเทวดาตกสวรรค์เพราะงั้นที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเราจะอนุมานได้ว่าปีศาจไม่ได้ไร้หัวจิตหัวใจซะทีเดียวครับ Alastor ที่เรื่องพยายามบอกเรานักหนาว่าเขาชั่วร้ายอย่างนั้นอย่างนี้ ถึงจะไม่เท่ากับพวกกลุ่มวีสที่บ้าเกมธุรกิจของพวกเขาหรือเซอร์เพนเชียสที่วุ่นกับการเป็นที่ยอมรับในนรกจนทำอะไรบ้าบอก็ตาม คือชั่วไม่ชั่วไม่รู้แหละ แต่ Alastor เนี่ยมีหัวใจแน่นอนครับแต่เลือกจะเก็บงำบางอย่างเอาไว้ เราไม่รู้ว่าเขาจำสาเหตุการตายหรือชีวิตก่อนตายของตัวเองได้ไหมแต่ว่าต้องเจอมาหนักแน่ๆตัวเขาถึงเลือกจะปิดซ่อนมันเอาไว้ ซึ่งตรงจุดนี้แหละความเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจมันอาจจะทำให้เขาอ่อนแอและถูกข่มเหงเอาได้ ความกลัวสุดขีดนั้นก็เลยเลือกจะสร้างเป็นรอยยิ้มสุดน่ากลัวขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวตนที่อ่อนแอเอาไว้แทน ตรงเนี้ยถ้าใครนึกไม่ออกมันอารมณ์แบบประมาณริกซานเชสที่หัวใจเนี่ยได้แตกสลายไปแล้ว ก็เลยต้องกลายมาเป็นคนที่แบบทำตัวแย่ๆเพื่อปกปิดตัวตนที่อ่อนแอของตัวเองนั่นแหละ โดยหลายๆ ครั้ง Alastor นั้นมักจะพูดถึงแม่ของเขาที่ว่ากันว่าแม่ Alastor เนี่ยเป็นเทวทูตอยู่บนสวรรค์ อันเนี้ยเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันในคลิปอื่นนะแต่ประเด็นก็คือตอนพูดถึงแม่ให้ชาลีฟังเนี่ยเขาก็ยังคงยิ้มออกมา แต่เรากลับสัมผัสได้ว่ารอยยิ้มนี้มันไม่ใช่รอยยิ้มที่จริงใจเลยสักนิด ปกติเวลาเราพูดถึงครอบครัวที่เรารักใช่ไหมเราก็จะยิ้มออกมาอย่างมีความสุข แต่เนี่ยมันตรงกันข้ามเลยแถมเวลาเขายิ้มกว้างออกมา และพยายามทำให้ทุกคนในโรงแรมรู้สึก happy ตามเนี่ยเราก็สัมผัสได้เช่นกันว่าภายใต้รอยยิ้มนั้น มันไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุขเลยนี่หว่า กลับกันมันเป็นรอยยิ้มแห่งความเจ็บปวดซะมากกว่า ภายใต้รอยยิ้มของ Alastor ทางวิปซี่ป๊อปเคยออกมาบอกว่า Alastor นั้นยิ้มเพื่อโชว์อีโก้ของตัวเองว่าเขาไม่กลัวใคร เขาจะไม่ตกเป็นรองใคร แล้วก็ยิ้มแบบนี้ทุกสถานการณ์เพื่อไม่ให้ศัตรูเดาออกว่าก้าวต่อไปเขาจะทำอะไร ซึ่งมันเป็นหลักการเดียวกับการเล่นโป๊กเกอร์นั่นแหละ ในสถานการณ์ที่บีบคั้นสุดๆ ถ้าเราเผลอโชว์สีหน้าเป็นกังวลออกมา มีเหงื่อแตก มือสั่น คู่ต่อสู้ก็จะรู้เลยว่าไพ่บนมือเราเนี่ยห่วยมากๆ กลับกันถ้าเรามั่นใจไพ่ในมือมากๆ แต่เราใช้ความกังวลนั้นตีหน้าเครียดออกมาหลอกล่ออีกฝั่ง แกล้งตกเป็นรอง แล้วก็กินเรียบรอบโต๊ะ เราก็เห็นมาบ่อยในหนังดังหลายเรื่องแล้วนะครับ และว่ากันว่าในวงการไพ่เนี่ยไอ้เจ้าพวกที่ทำหน้า poker face ตลอดเวลาได้ คือพวกที่รับมือยากที่สุดแล้ว หน้านิ่งตลอดเวลาทุกสถานการณ์ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าไพ่ไอ้หมอเนี่ยมันดีหรือว่าห่วย นั่นแหละคือ trick ที่ Alastor หยิบมาใช้ในนรกนั่นเอง หลาย ๆ ครั้งเรารู้แหละว่าพี่แกจะทำอะไร และผลกระทบจะเกิดอะไรขึ้น แต่ Alastor นั้นก็จะยิ้มอยู่ตลอดเวลา ราวกับไม่เป็นกังวลอะไรเลย ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของเขาทั้งหมด แม้กระทั่งตอนที่สาหัสเกือบตาย พี่แก ก็ยังยิ้มเหมือนกับตั้งใจให้อดัมฟาดขวานใส่ซะอย่างนั้น นั่นแหละคือประโยชน์ของ Poker Face ทำให้ทุกคนเป็นรองเราทั้งที่เราเนี่ยเกือบจะตายอยู่รอมร่อแล้ว หรือจะเป็นตอนที่ฮัสเซียนไพ่อดีต Overlord ต้องมาดวลกับ Alastor เราไม่รู้หรอกว่าไพ่ไอหมอเนี่ยมันดีหรือว่าไม่ดี แต่สุดท้ายพี่แกก็แพ้ใบหน้าเปื้อนยิ้มของ Alastor เป็นเหตุให้ตกอับและวิญญาณก็ถูกขายในเวลาต่อมา นี่แหละพลังของรอยยิ้มล่ะครับพลังแห่ง Poker Face AKA Smiley Face ของ Alastor พิสูจน์ว่าได้ผลจริงๆ จากอำนาจของเขาในนรกกันนะครับ เราเลยเห็นพี่แกยิ้มทุกเวลา แต่บางครั้งเราก็สัมผัสได้ว่าพี่แกยิ้มจริงๆ ตอนคุยกับชาลีบ้าง แต่ก็ดูออกอยู่ดีว่าปีศาจตัวเนี้ยได้เก็บงำความลับบางอย่างเอาไว้ โดยในช่วงตอนจบของซีซั่นแรกจะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาเสียท่าให้กับอดัมเต็มๆ ไม่ใช่เพราะทุกอย่างเป็นไปตามแผนอะไรหรอกนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ Alastor ยังคงแสยะยิ้มอยู่ แต่มันเป็นรอยยิ้มที่ต่างออกไปครับ ยิ้มนั้นเป็นยิ้มที่ละอายใจ ผิดหวังในตัวเอง สิ้นหวังและก็หดหู่ ผิดกับก่อนหน้านี้ลิบลับ ที่ยิ้มให้อดัมอย่างมั่นใจ เหมือนตั้งใจไว้ว่าจะให้เป็นแบบนี้อยู่แล้ว แต่จริงๆ คือแพ้แบบราบคาบเลยนั่นแหละ โดยรอยยิ้มในช่วงนี้น่าจะเป็นยิ้มที่แสดงอารมณ์ที่แท้จริงของ Alastor เป็นครั้งแรก เราเลยเห็นว่าเขาพยายามซ่อนรอยยิ้มเอาไว้ แต่เก็บเอาไว้ไม่อยู่เลย และยิ้มออกมากว้างกว่าที่เคยด้วย มันเป็นรอยยิ้มแห่งความกลัวสุดขีด รอยยิ้มแห่งความอัดอั้น มันคือความโกรธแค้นที่ตัวเองไม่เป็นอิสระ เป็นนกที่ถูกขังอยู่ในกรงที่เกือบจะถูกสังหารอย่างหมดรูปไปแล้ว ตรงนี้ถ้าเรามาวิเคราะห์ดีๆนะครับ มันบอกตัวตนและความรู้สึกที่ Alastor ปิดบังเอาไว้ได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยหลักๆของเจ้าตัวที่ชอบควบคุมคน ชอบให้คนอื่นทำตามคำสั่ง เขาโชว์สีหน้าเปื้อนยิ้มเพื่อควบคุมใครต่อใครมานักต่อนักแล้ว แต่ทว่าสุดท้ายเนี่ยเรากลับมารู้ว่าสีหน้าเปื้อนยิ้ม และนิสัยชอบบังคับคนอื่นของเขา เป็นปมที่ตัว Alastor นั้นฝังใจมาโดยตลอด เพราะในช่วงจบ ตัวเขาจะระบายความโกรธแค้นและอัดอั้นออกมาจนหมดเปลือกผ่านบทเพลง และนั่นแหละคือรอยยิ้มที่จริงใจที่สุดในเรื่องของ Alastor แล้วนะครับความจริงแล้วรอยยิ้มอันบ้าคลั่งของ Alastor อาจจะเป็นเพียงหน้ากากที่ชายคนหนึ่งที่กำลังหวาดกลัวสุดขีดใช้เพื่อปกปิดตัวตนที่อ่อนแอไว้ แม้เขาจะดูเป็นผู้มีอำนาจลำดับต้นๆของเพนตาแกรมซิตี้ก็ตาม แล้วจริงๆเนี่ย Alastor ไม่ใช่คนที่ต้องการอำนาจ Overlord แบบที่ตนอื่นๆใช้นะครับเขามีรายการวิทยุชื่อดังของตัวเองเพียงเพื่อประกาศศักดาว่าปีศาจวิทยุยังคงมีตัวตนอยู่เพื่อสร้างเกราะให้ตัวเองปลอดภัย เอาอำนาจที่สั่งสมมาเข้าว่า และทำให้ตัวเขาเองยังคงมี power เหนือกว่าปีศาจบาปทั่วๆไปนั่นเอง แม้สุดท้ายแล้วเราจะยังไม่รู้ว่าพลังที่แท้จริงของ Alastor นั้นแข็งแกร่งเวอร์วังแบบที่เจ้าตัวต้องการให้เห็นหรือเปล่า สุดท้ายขีดจำกัดพลังของ Overlord ตนนี้จะไปสุดที่ตรงไหนเราไม่มีทางรู้เลย เพราะยังเป็นปริศนาอยู่ทุกอย่างมันอยู่หลังรอยยิ้มของเขา แต่คำตอบที่เราน่าจะพอคาดเดาได้ว่า Alastor ได้รอยยิ้มนี้มาจากใคร ก็เดาไว้ก่อนเลยว่าน่าจะมาจากแม่ของเขานั่นแหละที่เจ้าตัวเคยพูดถึงออกมา ว่ากันว่ารอยยิ้มสยองของ Alastor ได้มาจากแม่ที่เป็นคนสอนเขาให้รอดพ้นจากโลกคนเป็นที่แสนจะอันตรายนั่นแหละ เหตุผลที่เชื่อแบบนั้น เพราะเราต่างรู้ว่า Alastor ไม่ใช่พวกฝักใฝ่ทางเพศขนาดนั้น ยิ่งมาในนรกเขายิ่งไม่มีแฟนอยู่แล้วแน่ๆ ตัวพ่อก็ไม่เคยพูดถึง มีพูดถึงก็แค่แม่คนเดียวนั่นแหละ Alastor นั้นพูดอยู่เสมอว่าแม่เขาแสนดีอย่างกับนางฟ้า เป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในชีวิตเขาเลย เธอสอนทุกอย่างให้เขา เธอเอาใจใส่มากๆ ทำอาหารก็อร่อย เขาเลยให้ความเคารพเธอแบบสุดๆ ก็เลยเป็นไปได้ว่าแม่ของ Alastor อาจจะสอนให้เขารู้จักการยิ้มแบบนี้ตั้งแต่เด็กก่อนจะถูกนำมาใช้จริงๆในตอนโต และเข้ามาพัวพันกับเรื่องบางอย่าง จนถูกสังหารลงมาในนรก กลายเป็น Overlord ผู้มีใบหน้าเปื้อนยิ้มตลอดเวลาก็เป็นได้นะครับ ซึ่งตรงนี้สาเหตุการตายของ Alastor เราเคยเล่าไปแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่ใช่ official ขนาดนั้นนะครับ ยังไงฟังหูไว้หูก็แล้วกัน และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของใบหน้าเปื้อนยิ้มของ Alastor แล้วนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าพี่แกเก็บซ่อนความกลัวสุดขีดเอาไว้จริงๆ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลครบถ้วนสำหรับคลิปนี้นะครับ และถ้าหากมีตรงไหนผิดพลาด พวกเรา Tooney Tunes ขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะครับ และก็เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวและข้อมูลของ Hazbin Hotel มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ และใครที่ผ่านมาดูครั้งแรก แล้วยังไม่เคยกดติดตาม ฝากติดตามให้กับพวกเราหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ